ในวันนี้ ในวันนี้ ไม่ว่าจะแสนไกลเท่าไร ก็จะไป ก็จะไป ขอเพียงแค่ได้ไปพบเธอในวันเกิด
เค้กผสมกัญชา Told you I can bake a cake. You already know my voice just make the pussy wet ที่วันนี้ต้องมาก็เนื่องด้วยว่าโอกาสพิเศษ มาดูให้เห็นกับตา Because I heard you are the best ผมยังไม่มีแฟน So baby I ain't worried about nothing. I hope you understand ใครบอกเจ้าชู้ no, no, it's not me. I'm not gonna make you love me, but goddamn, you are looking so lovely. ไม่ได้มากินเค้ก I just wanna see you sexy ทักเข้ามาในเฟซ If you wanna see me, baby You're just a girl of my dreams เหมือน American horror, you can be my supreme และต่อให้มันไม่มีวันพรุ่งนี้ ให้ท้องนภาทลายสู่ธรณี อุปสรรคมากมายพันทวี ยังไงก็ต้องไปเจอเธอในวันนี้
It's legendary.
อยากดูแค่ชุดวันเกิดว่ายังไงจะดูหน่อยได้ไหม ชุดวันเกิดถอดออกเถิดมันคงไม่เป็นไร ขับรถมาตั้งไกล คุณจะว่ายังไง ขอช่วยเห็นใจได้โปรดอย่าใจร้ายเลย ชุดวันเกิดว่ายังไงจะดูหน่อยได้ไหม ชุดวันเกิดถอดออกเถิดมันคงไม่เป็นไร ขับรถมาตั้งไกล คุณจะว่ายังไง ขอช่วยเห็นใจได้โปรดอย่าใจร้ายเลย
วันนี้เป็นวันของเธอไม่ต้องใส่อะไร ชุดเดียวกับวันที่เกิดเธอใส่ได้ไหม เธอทำหัวใจผมลองอยู่ทำอยู่กับเธอคนเดียวเธอก็รู้ ว่าอะไรมันก็เป็นไปได้ Nice and slow, baby, take your time.
Take your time.
No need to rush, my babe. You know I got what you need. My heart is here to stay, so let me love you all day.
และต่อให้มันไม่มีวันพรุ่งนี้ ให้ท้องนภาทลายสู่ธรณี อุปสรรคมากมายพันทวี ยังไงก็ต้องไปเจอเธอในวันนี้
ไม่ได้มาฉลอง
เพียงแค่มาเช็คของ
แค่ต้องการจะมอง
เดี๋ยวเพื่อนตามมาอีกสอง
เรื่องเค้กเอาพักไว้ก่อนเพราะคงไม่ทันแล้ว เข้าเรื่องเลยได้ไหมเพราะรอมานานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มีไลน์แล้วถ้าอยากรู้จักก็ทักมาดิ แล้วผมจะเรียกคุณว่าที่รัก and you can suck my dick.
จะไม่รอ จะไม่รอ XO XO ยังไม่พอ ยังไม่พอ XO
อยากดูแค่ชุดวันเกิดว่ายังไงจะดูหน่อยได้ไหม
XO
ชุดวันเกิดถอดออกเถิดมันคงไม่เป็นไร ขับรถมาตั้งไกล คุณจะว่ายังไง ขอช่วยเห็นใจได้โปรดอย่าใจร้ายเลย ชุดวันเกิดว่ายังไงจะดูหน่อยได้ไหม ชุดวันเกิดถอดออกเถิดมันคงไม่เป็นไร ขับรถมาตั้งไกล คุณจะว่ายังไง ขอช่วยเห็นใจได้โปรดอย่าใจร้ายเลย ขอดูหน่อย